สวัสดีครับวันนี้
จับ
เราก็มาอยู่กับช่องเอซังเหมือนเดิมนะครับ
ได้หมดเปลี่ยน
วันนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับมาขับรถ น้องนะครับ ไม่มีใบขับขี่นะครับผมก็เลยต้องมาแทนนะวันนี้
เดี๋ยวลองเบรก
แล้วไป
ไปดี
เตอน้ำหน่อย
แล้วไป เปลี่ยนได้
นี่ก็เติม B20 เหมือนเดิมนะ เต็มถังเลยนะเอาแบบแล้วก็
เอาผมเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลยได้
กดเลยเต็มที่เลย จ้ะดูลูกหน่อย อะไรวะแค่ 2,000 เองวะ
2,300
เต็มที่เลย
แค่นี้ก็วิ่งกัน
ได้เท่าไหร่วะ
2-2
ถังหนึ่ง
นะพอแล้ว
อ๋อ
ถึงไม่พอมันก็ไม่ไหลเขาพูดแล้ว
นี่เราก็มาใกล้จะถึงแล้วนะครับ ออกมาแต่มาเช้าแล้วตี 4แล้วเราก็นี่ลากลูกมาด้วยนะ
จอดที่
ลากลูกมาด้วยครับเพราะว่าอันนี้ก็ให้เอ็มขับมานะครับเพราะว่าไม่มีใบขับขี่ผมก็เลยต้องมาด้วยนะ เปลี่ยนบรรยากาศมานั่ง210นะครับวันนี้
วัดสปริง
JO 8C คันนี้แหละคันที่เปลี่ยนคาร์ดเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็จะถึงโรงงานแล้วแหละ ตอนนี้เราก็ใส่ของออกมาแล้วนะครับ เนี่ยใส่ของออกมาแล้ว อันนี้เป็นเที่ยวที่2แล้วนะครับที่ ได้เริ่ม วิ่งนะ มัน คุ้มค่าอยู่นะครับ แมงวันมาจากไหนวะเนี่ย
จากโรงงานนั่นเนี่ยเมื่อกี้นี่
นี่ผมขับออกมาเมื่อกี้นะ ก็ สบายๆนะครับลากสบายๆไม่ได้หนักอะไรมากมาย น้ำหนักรวมก็36 ตันนะครับ นี่เดี๋ยวก็ให้เจ้าของรถเขาลองขับดูก่อน ถ้ามาเที่ยวเดียวนี่มันได้ประมาณกี่ตันวะ
2 3
12
13
13 ตัน
ที่12
เฉพาะของอ่ะ อันนี้มาเฉพาะของก็ประมาณ20 ตันครับ ก็เหมือนมาเที่ยวเดียวแต่ ได้2เที่ยวใช่ไหม
อืม
ประมาณนั้นแหละ ขึ้นของก็ แป๊บเดียวครับ
รถเยอะ
ไปเลยเนี่ยตรงไปเลย
ไปไหนล่ะ
เนี่ยตรงไปเนี่ย เนี่ยตามทางไปเนี่ย
เออไม่ใช่รถปิกอัพจะได้กูจะได้ไป
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่แล้วมึงดูมันเบียดมามันวิ่งกันสองเลนเนาะ สิบล้อสองเลนเข้าไปอีกเลนนึงก็สามเลนเนี่ย
เนี่ยเอ็มมึงดูลอกเขาดิไหนนะ
ไหนเออ
เนี่ย เงาฟับ มึงจะไปซื้ออะไรมานั่งขัดกืด ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆ วันนั้นมาใช้น้ำมันไปเท่าไหร่วะวันนั้นอะ
2,500
2,500
2,500วันนี้ก็เติมมาแล้ว2,200น่าจะเติมอีก500ประมาณนี้ประหยัดนะ
ไม่เติมก็ถึง
ถึงไหนไม่รู้นะ
ไหนไม่รู้
ต้องเติมอีก500อ่ะ ก็กว่าจะได้ลงก็ประมาณ 2-3 ทุ่มนู่นแหละครับเพราะว่าเขาให้ลงประมาณ เขาให้เข้าโรงงาน กี่โมง6 โมงทุ่มนึง
6 โมง ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มมึงอะไร สบายสบายนะครับวันนี้กินหมูกินหมู นี่ไง เห็นไหมเขาลากตู้สอง
เออ
สองไอ้นั่น
ของคัน
เดี๋ยวให้เราเขาลองขับดู ก็วิ่งแบบสบายๆนะครับวิ่ง35 36 ตัน
เจ้า
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ